เราจะมาทานข้าวกันนะคะ อันนี้ร้านปลาเออ โมกโมกสวนโมก
ของ
ร้านนี้เขาไม่ได้เปิดเห็นไหม
นั่นไงเขาก็เปิดอยู่
เขาเปิดแต่ครัวก็ปิดแล้ว นี่ไงดูเห็นไหมครัวก็ปิดแล้ว
คนละครึ่งด้วย
ครัวก็ปิดแล้ว เขาขายแต่ข้างนอก
ปิดที่ไหนล่ะนั่นน่ะไก่หมูเต็มเลย ร้านปิดนั่งขาย
เดี๋ยวจะเข้าไป ก็ข้างหน้าเราก็เตรียมกับข้าวไป
เอาไหม
มีไหมจ๊ะจ๊ะ
มีจ้ะ
มีใบ
เยอะจ้ะ
เออก็เอาสั่ง อุ้ยไก่กินไก่ไม่ได้
ฮะ
ตักไม่ได้
ได้มัน
อุ้ยมันใหญ่ ท้อง ร้อยห้าสิบบาทคนละครึ่งก็ ไก่มันจะไม่ครบกินจะไม่คุ้ม เอาส้มตำ
เอา
เอาอะไร คนละครึ่งไปเอาโทรศัพท์ก่อน
สั่งได้เลยไหมคะหรือว่าจดไหม
สั่งได้เลย
อ่ะสั่งเลยคุณหญิง
เอาปูปลาร้าครกหนึ่ง
ปูปลาร้าหนึ่งครกค่ะพี่ตา
แค่นั้นเนาะ
เออ
เอาไก่
ไก่ มีอะไรบ้างมีแต่ไก่ใช่ไหม
ค่ะตอนนี้เหลือแค่ไก่ค่ะกับโครงไก่ค่ะพี่
ไก่ไก่ไก่
เอาเป็นเอาโครงไก่เอาตัวเล็ก
มันมีตัวเดียวมีไซส์เดียว
ไม่มีตัวเล็กอ่ะ นี่ไง ร้อยห้าสิบแต่ร้อยห้าสิบเอาใช่ไหมคะเรียกเลย
เอาไก่ด้วย
ไก่ตัวหนึ่ง
สับไหมคะ
ตับ
สับ
ไก่หนึ่งตัวสับนะ
แค่นั้นเนาะเอาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไม่เอา
ขนมจีน
เอาขนมจีน
เอาคนละถุง
เอาไม่ไม่งั้นเอาข้าวเหนียวอันนึงเอาขนมจีนอันนึงไหม
ไม่กินข้าวเหนียวนะ
เยอะไหมข้าวเหนียวอะ ถุงใหญ่ไหม
สิบบาท
อ๋อไม่เยอะว่ะ
เอาขนมจีนอีกสอง
ไม่เอาเอาขนมจีนก็ได้
เอาไก่เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่วางก่อนเดี๋ยว
โอ้โหกระสอบ
ขนมจีน
มันหล่นกันแป๊บวางก่อนเดี๋ยวหนู
ใหญ่มาก
โอเค
ใส่ถุงให้แป๊บนึง
จ้ะจ้ะ เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์คนละครึ่งก่อน มันไม่ไม่พอเหรอ อันนี้ก็ร้อยห้าสิบ มันไม่พอนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูดูลองดูก่อน เดี๋ยวลองดูก่อน
มันสี่ร้อยกว่าบาท
เมื่อเช้าใช้ไปเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท ก็เหลือสามร้อยอันนี้ร้อยห้าสิบ
พอไหม เดี๋ยวดูก่อน
ไม่จะไปโทรศัพท์ก่อน
เขาคิดตังค์ไง
ครัวก็ปิดแล้วนะคะเขาขายแต่ข้างนอก เขาขายแต่ข้างนอกแต่ครัวเขาปิดแล้วจ้านี่สวนโมก เอามาเผื่อ ก็ยังไม่ได้ใช้เลย
ขึ้นถึงไม่ตกพี่
นี่นะคะ เดี๋ยวก็ได้แล้วค่ะ แต่คนต่อคิวเยอะคนละที่ห้องก็รับนะคะ ไปแล้วค่ะ